สวัสดีจ้า ก็อยู่กับหัวหน้าจอยคือเก่าละเด้อทุกคนค่ะ โน่น้องตะโจรย งั้นแน่แต่โจรยหมกกับทอมาลุบลุบทอดะทอวางทอดะ มาลุบทอ พี่โจรยมาวางท่อและก็กลบท่อค่ะ ทุกคนค่ะ เอ่อตอนวางท่อเจ๊พึ่งมัวไปธุระเนาะ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้กลับมาทันตอนเขา เอ่อจะกลบท่อ <laughs> อ่ะโอเคค่ะ เราก็อยู่กับเอ่อเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจสามสองศูนย์ ดี จี ซี นะจ๊ะ สายโหด คู่กัดคู่ฟัดคู่เฟี้ยงกันกับหัวหน้าจร๊ยค่ะ นี่ เอา หัวหน้าจร๊ยจะดิ้นจะพ่อไหมนี่ ดิ้นจะพ่อไหมหัวหน้าจร๊ยนี่ เอาดิ้นจากไหนมาอีกเนาะดินมากลบนี่ กลัวดินไม่พอ อ่า มีแดดออกนี่อุ่นละทุกคนค่ะ ถ้าเมื่อตอน เมื่อเช้า โอ้ย ไม่อยากจิบภาคเลยทุกคนเอ้ย หนาว หนาวเรง อืม หัวหน้า หัวหน้ายกท่อไปไหน เอาวางให้มันเป็นอ่าทางระบายน้ำอีก ช่องหนึ่ง แต่อันนั้นเรา ไม่ต้องขุดค่ะ พอดีขุดท่อเก่าออกจากตรงนี้เนาะ มันแตกด้วยนี่มันมีตรงแตกด้วย ตอนฝนตกใหญ่นะคะ ตอนฤดูฝนทางบ้านเราโอ้ยน้ำมาแรงเขาบอกว่าเนี่ยเจ้าของบ้านนะก็บอกว่าน้ำมาแรงท่วมมาเลยแล้วเขาว่า โอ้เป็นอย่างนั้นไปเนาะทุกคนเออทำไงล่ะ น้ำมันจากสูงมันก็มาต่ำเนาะทุกคนเนาะ อ่ะแก้ไขได้ตรงไหนช่วยได้ก็ช่วยอ่ะ ยก ท่อเอาไปวางไว้ให้ อันนั้นบุญรอดนำทีมค่ะทุกคน เฮียสามาหาเราจนเจอแต่เมื่อเช้าพี่เนตรเฮียเนตรไร้สังกัดดังซึ่งเนาะ อันนี้ไม่รู้ไปไหนหรอกไปธุระแล้วมั้งค่ะป่านนี้ หรือไปถ่ายตรงไหนเราก็ไม่รู้นะแต่อันนี้เฮียสามาเนาะ ยืนพูดอยู่นู่นแหละทุกคนเอ้ยนู่น เฮียสา <laughs> จริงๆนะเอาเรงเลยดูว่ะ เออ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนค่ะ อืม วางท่อเสร็จแล้วก็ สงสัยจะไปดูรถบดมาเช่าแหละค่ะ รถบดที่ ที่เราเอาไปให้เขาทำท่อใหม่เนาะ ท่อไอเสียใหม่น่ะ คอยดูว่าเขาจะว่ายังไง อืม เอานิ้วก้อยค่อยเขี่ยเอาเถอะดูว่า เอ้ย ไปจึ๊บ เออเออ ต่อใหม่น่ะก็ไม่คุดออกไปซะเนาะตาจรวยจ๋า หึ ว่าหนาคือบ่งัดต่อออกโลดจ้ะ เห็นไหม มีกอหน่อยๆอยู่นั่น หมดยัง หมดแล้ววะ ตาตาก็น้องเล็กอยู่ฝั่งโน้นเลยทุกคนนู่น ตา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  เอาไม่กบก่อนนี่ โอ้ ไม้มันรกเนาะเกะกะ อะไรเกะกะเกะกะหัวหน้าไม่ได้หรอกจ้ะ จัดออกบด เอาไว้นะบ่ได้ดอก มือมันลั่นมือมันลั่น <laughs> มือมันลั่น เอ้ยหัวหน้านี่ อยู่ใกล้ไม่ได้เคลียร์ <laughs> เคลียร์ออกให้หมดเลย อ้าวอันนี้ก็เคลียร์ ปรัวอันนี้ก็เคลียร์ <laughs> โอ้สายโหดจัดการสายจวดไปแล้วค่ะเอาจวดเอาหนึ่งสองสามตะบกหนึ่งสองเนี่ยหักไปเลย เอออ้าว เอาเอาแล้วแต่ท่านสิเฮ็ดค่ะอ่ะแล้วแต่ท่านหัวหน้านะคะ พิจารณาเลยค่ะจะกี่รอบกี่วิค่ะจัดไป เออ อ้าว นี่สางออกคักๆเออบอกแล้วว่าอะไรรกๆอยู่ใกล้หัวหน้าจรวยไม่ได้จ้าหัวหน้าจรวยชอบจัดออกค่ะถ้าเขมรเขาบอกว่าเวสเดาะ เวสเดาะก็คือมันรกนะทุกคนนะ <laughs> ภาษาเขมรมันละคำค่ะทุกคน เวสเดาะอุ้นก็คือมันรกมากประมาณนี้นะอ่ามันสะเดาะเออจำไว้นะทุกคนนะ <laughs> มันสะเดาะเออ เนี่ย โอ้ย นี่แหละพาเจ้าแคท มาทีไรต้อง อ่า ไม่ว่าไม่ไม่อันเนี้ยโอ้โหโอ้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  โอ้โอ้เออเออ แคทมาทีไรบรรลัยทุกงานเอาต้นมงต้นไม้นะต้นไม้นะบรรลัยแน่นอน ไม่เหลือจ้ะสายโหดนี่รกหูรกตาค่ะเก็บไว้ไม่ได้จัดไป เออ เอามันจบ พระราชสั่ง หนึ่งสองสามโอ้โห เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยสายโหดของฉัน เออเอ้ย สะอาดหูสะอาดตาแล้วสวยงามแล้วแจ่มเลย โอเค อ่ะ งัดตอออกด้วยเหรอ เอางัดก็งัดอ่ะ เอาออกเลยเอากระเทินแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดออกไป เกะกะมากใช่ไหมตอ เกะกะมากก็จัดออกไป อยู่ด้วยไม่ได้ละ เนาะ อะไรจะอยู่กับหัวหน้าจร๊ยอ่ะหัวหน้าจร๊ยไม่ชอบ อะไรรกๆเกะกะเกะกะไม่ชอบจ้ะมันขูดสีรถ <laughs> มันขูดสีรถเนาะ นี่ขูดออกจ้าจวดออกไปให้มันเบิดโลดหัวหน้าเอ้ย เนาะ มันก็อัน เวลาเขาเดินเหินทางนี้มันก็จะได้ไม่เกะกะเขาด้วยเนาะ ในเมื่อเรามาแล้ว อะไรก็เล็กๆน้อยๆส่วนไหนเราพอช่วยได้ทำได้ก็ทำไปไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้ เพราะว่า สำหรับเรามันก็ มันก็เป็นไม้มันไม่ได้ไม้ทำประโยชน์อะไรแบบอันนี้เนาะมันก็รกด้วยแหละมันอยู่ข้างทางเลยนะค่ะทุกคนค่ะ ออกแม้เบอร์โหลดนั่นเออ จัดออกโลด เออคักอีหลีหัวหน้า เออ หากนี่ตึชอออกมาแล้วค่ะห้าค่ะอีหยังสิยูน้ำหัวหน้าโจ้ยอีหนังสิยู เนี่ย นั่นแหละ จกออกไป เออตาตาระวังนะตาตาเด้อ อย่าเผลอนะจ๊ะอย่าเผลอนะ อยู่ใกล้หัวหน้านี่เผลอไม่ได้เด้ค่ะทุกคน เผลอไม่ได้เผลอเป็นแกล้ง เออเว้ยเจ๊ผึ่งเลยอยู่ไกลๆไว้เฮียสาก็อยู่พูดเด้ทุกคน ยืนอยู่พุ่น นี่ ชอบแกล้งอื่นดีนัก อ่าเรียบร้อยจ้า อืม หาดินมากบทอแหละประธานนี่ เอาแหวกหาเอาแหวกหา แหวกหากบทอไปเอา อืม ใกล้แล้วค่ะใกล้จะเสร็จงานแล้ว เหลือก็ ไปขับรถบดเนาะทุกคน ขับรถบดบดที่เราไอ้ถมไว้ เนาะ อืมเรียบร้อยโอเค ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน